<laughs> โอ้ยนี่มันเกมบ้าเลยวะเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วเกเรเลยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Ragdoll Hit กันนะครับทุกคนนะครับเออเป็นเกมคล้ายๆ Melon Playground แต่แหละแต่เป็น Melon Playground แบบใส่นัวนะครับนี่เฮ้ยใส่นัวโอ้โห โอ้พลังเพลิงมาได้อย่างไรนี่โอ้พลังเพลิงนี่คังระไอ้คิมิคังระนี่นี่ตายตายตายโอ้นะครับมีเตะได้ด้วยนะได้สองดาวเองเฉยนะครับโอเคนะครับเราก็จะมาเริ่มเฮ้ยมันมีพวกจีนมาแอปเปิลเต็มเลยนะครับโอ้โอ้บักบักบักแอปเปิลมาแล้ว เฮ้ยบักแอปเปิลล่างเกเรเนี่ยโอ้นี่นี่เตะเตะเตะโอ้ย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 เฮ้ย ที เอ็น ที ที เอ็น ที เฮ้ยจิ๊บ ตกเองโอ้เวรกรรมเฮ้ยจะจกเพื่อนแต่ละตกเองซะงั้นน่ะเฮ้ยนี่นี่นี่หมุนแขนหมุนแขนนี่หมัดยางยืดหมัดยางยืดนี่เจอหมัดยางยืดเป็นไงนี่หมัดยางยืดนะครับโอ้นี่เลเวลสามแล้วใช่ไหมนี่โอ้มันรำมันรำนะครับเฮ้ยนี่มันอิปโป้มาเนี่ยนี่มาแล้วนี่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 เออนี่โดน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 เออนี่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 ท่าโคบาอะไรนะครับโอ้ผ่านแล้วนะครับนี่นี่นี่ชักเกยอร์ชักเกยอร์นี่นี่ไม่ไม่จักไม่จักนี่เฮ้ยโดนดูดโดนดูด เออโดนดูดแล้วโดนดูดเรื่อยเลยโดนเรื่อยเลยโอ้โดนบทกระยี่นะครับใครจะจักให้โง่แหละนี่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 ปีนปีน Spider-Man Homecoming ไงน้อง นี่นี่มาแล้วมาแล้ว เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ววันนี้เฮ้ยนี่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 อะไรเลยนี่ นะครับนี่มานี่มีหมัดไฟหมัดเพลิงหมัดเพลิงนี่อุ้ยจับจับไอ้ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไอ้มันจับผมด้วยไอ้มันจับแล้วไอ้จับขามันนี่นี่นี่มนุษย์ไส้กรอกไอ้น้องนี่มนุษย์ไส้กรอกเฮ้ยนี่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 เฮ้ยเฮ้ยเวแล้วเวแล้วเวแล้วโอ้โหโอ้ยคนนัวคนนัวโอ้โห โอ้ยนี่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 สมอเร่เลยที
อันนี้มันด่านอะไรเนี่ย
เดียว โอ้มันกำลังห้อยโหนอยู่เลยนี่ฉันซื้ออีโต้มาใหม่แล้วนี่บังเตอร์สับหมูเลยสับหมูสับนี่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 ควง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 อีโต้น้องนี่นี่นี่คนเล็กหมัดธรรมดาเออมาแล้ว นี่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 ควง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 นี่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 มาแล้วมาแล้วอุ้ยนี่นี่นี่ของพี่อีโต้ซิ่งไงน้องนี่นี่เตะเตะเตะเฮ้ยเฮ้ยตัดตัวกาดเป็นกัวโจเลยมันไงล่ะเฮ้ยนั่นมันหนีไปแล้วมันวอไอนี่ไอเจอนี่แล้วเฮ้ยมันจะหนีแล้วเฮ้ยมันเจอนี่แล้วมันหนีแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เละเฮ้ยอย่างนี้จะต้องอันนี้แล้วจับอันนี้แล้วแหละจะต้องตามแกเฮ้ยอีโต้โอ้ยชิบหายแล้ว อีโต้หลุดเอ้ยไม่ได้เลยอย่างนี้เอ้ยธรรมดามาหาแกแล้ว เฮ้ยมันมีหัวนมด้วย โอ้ยโคตรเกเรเลยโอ้เกมอะไรวะเนี่ยนี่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 ฉันก็ฉันสรรหาเกมมาเล่นนะเนี่ยโอเคเฮ้ยนี่นี่ควงควง โอ้ยตายเลยตายเลยโอ้โหนี่คือพลังของความเกเรกันนะนี่ซื้อ IShowSpeed มาแล้วนะครับความสามารถน่าจะคือเห่านะเออ IShowSpeed นี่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 โอ้โหมาแล้วนะครับ IShowSpeed นะครับคือผมลืมบอกนะครับตัวละครมันสามารถมีความสามารถด้วยนะครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นการเออเอฟเฟกต์เห่าแบบเนี้ย <laughs> นะครับเออถ้าเป็นเทพเจ้าโทก็จะมีสายฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่ได้เติมนะฮะเออผมสายฟรีนะครับสายฟรีก่อนนะน้องนี่นี่นี่ควงดาบไม้นี่นี่ IShowSpeed เห่านะน้องนี่ นี่มาแล้วนี่ควงควงดาบไม้นี่ดาบไม้เออนี่โซโรโซตารุเอ้ยไม่ใช่โซโรมาแล้วโรโนราโซโร โอ้โหมาแล้วนี่ครับเจอ last boss เลยนะครับทุกคนมาแล้ว บอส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 เฮ้ยกินกะพังเฮ้ยกินกะพังไม่ใช่กินกะชาโอ้ยต่อยเออจะมาจะมวยอะไรก็มาเถอะไอ้น้องนี่โอ้โอ้หมัดแห่งเพลิง โอ้มาแล้วมาแล้ว แล้วก็อุ้ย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 มันใช้ดุนแห่งเพลิงแล้ว โอ้มันใช้ดุนแห่งเพลิงแล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้ฉันก็ต้องใช้ดาบไม้ตายดุนแห่งเพลิงเหมือนกันโอ้ยโอ้ยเสียบตูดโอ้ยโอ้โหโดนแท่นไม้นี่เสียบเฉยไม่ได้แล้วเฮ้ยต้องเจอพลังนี่หอกมาแล้วนะทิ้งเทงทุกวันทุกวันนี่นี่มา เฮ้ยท่าไม้ตายไปเสียบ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 นี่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 โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันใช้หมัดเพลิงมามันเอาเรื่องแล้วเฮ้ยนี่นี่เสียบเสียบเสียบอกเลยโอ้ยเอาให้ตายแล้วโอ้โหได้หนึ่งดาวเฉยอย่างกับเครื่องซักผ้าเลยโอ้มาแล้ว
แล้วตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยเอ้ย
เออแกไม่รอดแน่นี่นี่ฉันมาแล้วโอ้ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยนี่จับจับไอ้อีโต้หลุดมืออีโต้หลุดมือบันไลแล้วบันไลแล้วเฮ้ยอุ้ยอุ้ยนี่อีโต้เสียบเฮ้ยอีโต้อีโต้หรือค้อนทอวะเนี่ยนี่เรียกมาแล้วนี่ข้าคือคู่ควรแล้วตอนนี้เออเจ้าพระเจ้าจอยน้องเจ้าพระเจ้าจอยลำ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 เฮ้ยมันเราลำลำไฟคังุระจริงๆเลยเนี่ยเออคังุระคังุระคังุระเธอนี่นี่หัวขาด เออตัดหัวขาดเลยนี่โอ้มาแล้ว ปีนเหรอปีนเหรอน้องนี่เธอปีนเหรอปีนนี่ไม่ปีนเฮ้ยนี่โอ้ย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 โดนสปริงโง่โอ้ยเลเวลสิบสองเลยเหรอเนี่ยโอ้เราก็ไปไวเหมือนกันนะเนี่ยเลเวลสิบสองอะอืมนี่นี่นี่โอ้ ยวันนี้จะเล่นได้ถึงเลเวลร้อยเลยนี่ก็ว่าไปเอาสามสิบไปแล้วแกนี่โอ้ยเลือดเหลือนิดเดียวแล้วเฮ้ยนี่ IShowSpeed นี่เอาเลยเออนี่เจอพลังหมาเข้าไป พลังหมากัดเลยหมากัดนี่โอ้ยปีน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  เฮ้ยมันเหมือนอะไรเมาส์โยเฟนเลยนะครับทุกคนโอ้ยล่วงล่วงแม่ร่วงแม่ร่วงเลยเกือบแล้วนี่นี่นี่พลัง IShowSpeed มาแล้วเว้ยมีพลัง IShowSpeed เฮ้ยจับหัวจับหัวจับหัวเฮ้ยผีจับหัวแล้วเออขอขอจับหัวหน่อยน้องเออจับหัวหน่อยเฮ้ยเสร็จเสร็จหลับพี่เลยน้องเฮ้ยนี่ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยเกือบไปเฮ้ยเกือบตกเหวแล้วโอ้โดน เออตกเหวเลยตกเหวเลยเออตกตามแม่ชนะแล้ว เออนี่ เอ้ยสรรหาเกมมาเล่นนี่อุ้ยคลายเครียดจริงๆเลยเนี่ยโอ้โอ้นะครับนี่อุ้ยมี ที เอ็น ที ด้วยเอ้ยมาแล้วรำรำขวานสองมือเอ้ยนี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 มาแค่เนี้ย โอ้ตกเกวโอ้ยไม่ได้เลยอย่างนี้ต้องรำรำโชว์ให้เด็กดูอ้าว ตอนระเบิดเออเอ้ยนี่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้พี่หยอกเล่นนี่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 ควงขวานควงขวานนี่โอ้ไม่ตายไม่ตายโอ้โอ้มาแล้วได้สามดาวเลยโอ้ครั้งนี้อืมเออครั้งนี้มาแบบตึงเลย <laughs> แล้วกูจะเออทำไมเนี่ยนี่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 ควงควงอีโต้ควงอีโต้ <laughs> เออมาแล้วมาแล้วไอ้เจอสปีดนี่โชว์ความบ้ามันเห็นไปเลยนี่นี่โอ้โหเจอสปริงดันแล้วเออสปริงดังนี่อืมนี่ดันเลยดันเลยเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วตัวแดงแล้วตัวแดงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยครับโดนแล้วนี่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 ตัดหัวขาดอีกแล้วนี่เจอพลังเพลิงนี่นายจะโชว์ความเป็นจอมยุทธไปถึงไหนเนี่ย <laughs> มันก่อกงล้อแบบนั้นเราจะไปสู้กับมันยังไงวะเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องแบบรอจังหวะนะครับนี่นี่นี่โดนแล้วโดนสปริงแล้วนี่เจอคอมาโยเนียนี่คอมาโยเนียคอมาโยเนีย เออเจอค้อนทอเข้าไปนี่คู่ควรแล้วไอ้น้อง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่มาโยเนียมาโยเนียนี่มาโยเนีย เออเจอมาโยเนียมาโยเนียนี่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 นวงงวงเงียเลยนอนนอนนอนซะนอนนี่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 ตีหัวตีหัวตีหัวโอ้ยมาโยเนียกลับมาเอ้ยมาโยเนียโอ้นะครับเป็นคนมาโยเนียที่ตึงจริงๆนี่เอารำขวานเลยเออนี่ขวานขวานขวานเอ้ยไม่ใช่ขวานนี่ <laughs> โดนบทเลยโอ้เรียกว่าขวานโดนบทไอ้เนี่ยเลยไอ้เกมเรกิเรกิงอนอะไรไม่รู้ นี่ครับโอ้เพลงดังมากยุคไหนไม่รู้นะครับอืมโอเคนี่ควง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 นี่ควงหอกเลยควงหอกไอ้แดงเลยตัวแดงนะครับโอ้ยเขินแล้วดิเขินแล้วดินี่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 ตัดตัวขาดอีกแล้วนี่นี่จะทำให้เป็นโกโจโซตารุให้หมดเลยเออทำให้เป็นคิดแคทนี่คิดแคทไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแทงตูดมาแทงตูด เสร็จแล้วเสร็จแล้วหัวเราะแบบชั่วร้ายมากเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้นี่ตัวกิงกาเลยวะเนี่ย แล้วมันมีหัวนมเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ โอ้ my god โอ้ my god อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยขอตั้งหลักก่อน เออมาโยเนียมาโยเนียเราลืมไปเรามีอาวุธโคตรโหดอยู่มาโยเนียเฮ้ยเจอมาโยเนียโอ้ยตาแดงตาแดงแล้วนี่มาโยเนีย เออหลับเลยเจอมาโยเนียหลับเลยโอ้ เฮ้ยได้สามดาวด้วยสามดาวได้เฉย
ตอนนี้ผมก็เริ่มอยากเปลี่ยนอาวุธแล้วสิเริ่มเหมือนค้อนมาโยเนียแล้วอะมันเริ่มงัวเงียกันไปแล้วโอ้ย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 อะไรเนี่ย เออโอ้ยโดนสปริงหนีบนี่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 โอ้ยแต่ก็ชนะเฉยเฮ้ยได้ไงวะเนี่ยเออเริ่มเบื่ออาวุธอันนี้แล้วมันเก่งเกินไปอ่ะเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยกระบองคู่โทจิเนี่ยเออนี่กระบองคู่โทจิเลย เออที่โทจิใช้อ่ะสีแดงๆมาแล้ว โอ้กระบองสามท่อนมาแล้วโอ้ขอยืมหน่อยนะครับท่านโทจิผมจำเป็นต้องใช้อะโทจิฟูชิกุโร่ โอ้ยยืมหน่อยยืมหน่อยยืมหน่อยไอ้ขอยืมหน่อยนะเดี๋ยวก็คืนนี่ นี่นี่ควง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 นี่ควงควงนี่ควงกระบองสามท่อนเลยกระบองสามท่อนนี่นี่ลำมวยลำมวย <laughs> ลำมวยลำมวยนี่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 กระบองสามท่อนเลยน้องนี่กระบองสามท่อนนี่นี่โอ้โหพุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเป็นสเปรดเลยสีส้มๆนะโอ้นะครับเฮ้ย ที เอ็น ที เฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยมันไม่ได้อาวุธตัวจีมาเฮ้ยขี้โกงเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยชิบหาย เฮ้ยมันถือเดียว โอ้มีจอสีหน้าด้วย โอ้นะครับมีพี่เกเรด้วยอะไรเนี่ย นะครับไอ้นี่ Elden Ring ไอ้นี่อาลีมูฮัมหมัดอาลีเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยนะครับผมนี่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 นะครับเราไปดู skin มาแล้วครับเมื่อกี้นี้นี่กระบองโทจินะครับเฮ้ยเจอกระบองโทจิก็ไปโอ้โห
ตอนนี้ผมได้เล็ง skin ไว้อันนึงนะครับทุกคนว่ามันจะเป็น
ควงก็ตึงเลย
skin อะไรทุกคนก็ไปลุ้นกันเองนะครับนี่ตอนตอนนี้ขอใช้กระบองควงก่อนเฮ้ยเมื่อกี้โดนด่า ที เอ็น ที ไปก็เจ็บใจเลยนะครับทุกคนเฮ้ยนี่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 อืมนะครับอย่างมัวอย่างมันโอ้กระบองโทจินี่ใช้แล้วฟินจริงๆเลยอ่ะไม่อยากคืนแล้วนะครับอันนี้ขอใช้หมัดอย่างเดียวนะตอนนี้อืมปีนปีนปีนมาแล้วนี่กงร้อนรถถังโอ้โห
โอ้โหโอ้ยโอ้ยขาหนีบโอ้ยโอ้ยโดนขาหนีบโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหสปริงหนีบโอ้ยเฮ้ยสปริงหนีบโอ้ยมันสปริงหนีบเอาไอ้นี่ก็ยืนอย่างเดียวเลยช่วยก่อนดิเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยติดตรงสปริงเฮ้ยเฮ้ยไม่ช่วยเหรอนี่นี่ไม่ช่วยนี่นี่นี่จับคอจับคอโอ้ ยเฮ้ยเกือบตกโอ้ดีนะไม่ตกไปตรงเลื่อยโอ้ถ้าตกไปตรงเลื่อยนี่เราอาจจะตายได้นะเนี่ยโอ้โหมันก็ใช้แต่หมัดเพลิงอ่าหมดแล้วนี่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 มนุษย์เทียนไฟโอ้ เกือบแล้วเกือบแล้วนี่นี่ เฮ้ยพอดีเลยอะไรมันจะพอดีขนาดนี้วะเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ฟินมากนะครับโอ้จอมยุทธมาแล้ววงชิงชิงจีชานี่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 ชอบมาเลยนี่นะครับเออนี่ใจใส่หมวกจีนเลยอย่างนั้นเลยเฮ้ยมันเรียงแปลกๆไอ้ต้องรีบทำลายนะครับเมื่อกี้มันเรียงเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นอะไรที่จังไรมากเลยเมื่อกี้ฉันก็เลยต้องทำลายอ่ะโอ้มี ที เอ็น ที ด้วยเออเออ ที เอ็น ที ทำอะไรได้บ้างโอ้ยถามได้ก็ระเบิดสิเว้ยโอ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 ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเลือดเหลือตั้งเยอะโอ้โอ้ยเลือดมาเนี่ยอะไรเหลือตั้งเยอะโอ้ยโอ้ยดีลำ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 เฮ้ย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 ละตายได้เลยอ่ะเฮ้ยเลือด
มาเลยขอแก้แค้นในด่านนี้หน่อย
นี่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 โอ้ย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 จะทำตัวเป็นสกอตไปได้เนี่ยโอ้โอ้นี่นี่นี่หมายเก็ตบอลหมายบาสเกตบอลเนาะ เฮ้ยนี่นี่กระบองโทจินี่แหละมันสุดแล้วนี่นี่ต้องกระบองโทจินั่นแหละโอ้ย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 นี่นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยชนะแล้ว ไม่เกือบไปดีเลย เล่นตัวนี้แหละนี่เล่นตัวชาวบ้านมาแล้วนี่ชาวบ้าน
ชาวบ้านมาแล้วชาวบ้านหมานขามาแล้วนี่ เรียบร้อยมาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วนี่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 ฮ่า โอ้นี่ตีเลยนะครับอืมผมชอบตัวนี้มากเลยอ่ะโอ้โอ้ยบอสบอสหัวนมทอง โอ้ยบอสหัวนมทองมาแล้วโอ้โหมาแล้วเฮ้ยมันมาจาก Elden Ring มาวะเนี่ยโอเคนี่เจอนี่โอ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยมันเอาขวานโอ้โหโอ้มันเอาขวานสับขาเราโอ้โอ้ยโอ้ยมันสับขาหลอกนี่หว่าโอ้โหอย่างนี้ต้องเจอหอกมรณะนี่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 หอกมรณะจ้าโอ้ โอ้ยหัวขาดเลยโอ้นี่นี่นี่กระบอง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 เฮ้ยกระบองกระบองกระบองมาดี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 เอ้ยเด้เด้เด้โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
นายใช้หมัดเพลิงไปก็เท่านั้นแหละ
เฮ้ยเจ๊บัตร เออถึงในหัวนายนมจะทองแต่ใจก็ชูฉันไม่ได้อยู่ดี อันนี้นี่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 ไอหัวนมทองเอ้ยนี่เฮ้ยโกโจซาโตรุซีนเนอะเรียบร้อยเออฉันบอกแล้วอ่ะเออมันจะทำให้เป็นโกโจให้หมดนี่ปีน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 โอ้ยโคตรเท่เฮ้ยมันปีนมาด้วย เฮ้ยหน้ามันเหมือนอะไรนี่เลยอ่ะเฮ้ยมันเหมือนปลาทองปลาทองเล่นกล้ามอ่ะเฮ้ยเฮ้ยบอกบอกเอาไปก่อนอ๋ออันนี้นายปีนได้งั้นเหรอนี่แกเยอะเย้ยฉันงั้นเหรออันนี้นายปล่อยปีนเยอะเย้ยฉันเหรอไม่ได้แล้วอย่างงี้นี่นี่จะได้นี่กระบองปีนเลยนี่ อันนี้นี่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  ทั้งเกเรทั้งมันโอ้ my god นะครับโอ้ต้องบอกตรงๆเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่เกเรที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นแล้วนะครับ นะครับมันเหมือนเมาส์วอชชิ่งผสมอะไรนะเมลอน